รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ ตอนนี้คือดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ
เป็นยังไงเราส่วนตัวเราคาดหวังไหมลูกกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็คาดหวังค่ะ เพราะว่าหนูก็ลงทุนกับพ่อเหมือนกัน
<laughs> เออแล้วเป็นไงบ้างเสียงตอบรับจากแฟนคลับของเราที่ได้เห็นแบบ teaser ไป
ก็ทั้ง teaser แล้วก็อัน
MV
MV เพลงก็การตอบรับก็ดีค่ะ
ก็คือเรียกว่าแฟนๆชื่นชมเออ
กระแสดีใช่กระแสดี
ก็คือเดี๋ยวเจอกัน 17 กรกฎาคมนี้
ใช่ ค่ะ 17 กรกฎาคมนี้
อ่ะทีนี้มาถึงเรื่องล่าสุดเลย บอกเลขยังไง
หนูไม่ได้ตั้งใจบอกนะ
แต่หลายคนก็ถูกกับเรา
จริงๆ ใช่ เพราะว่าคือหนูสิอันนี้ไหมคะสิไลฟ์สดเล่นกับ
อ่า
พ่อกานต์ชัยจั่งซี้แหมค่ะก็เลย
อืม
แกก็เลยถามว่าบ้านเลขที่อะไรคือแบบเฮ้ยหนูทำท่าตั้งขึ้นว่ามันเป็นบ้านเลขที่อิหยังบ้านเลขที่นั่นเลขที่นี่นะหนูก็เลยเว้าไปเรื่อยๆแหมค่ะแบบบ่ได้คิดว่ามันสิออกอีหลีหนูก็เลยเว้าเทื่อนี้
อ่า อ่า แล้วอย่างนี้พอออกเนี่ยคือมันต้องบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่
มันเป็นหลายครั้งที่เราได้ให้โชคกับแฟนๆมา
<laughs> แม่นค่ะก็บ่รู้ว่ามันคือไปตรงกันกับเลขที่มันออกนะคะ
เออแล้วอย่างนี้เตรียมเลขไว้สำหรับงวดหน้าให้แฟนๆหรือยัง
ไม่เตรียมแล้ว
กลัวแฟนๆกดดันไหมว่าแบบอุ๋งอิ๋งขอเลขหน่อยขอเลขหน่อยอย่างเงี้ย
กลัว แต่ตอนนี้ก็กดดันค่ะเพราะว่า เวลาไปงานที่ไหน พ่อพ่อแม่ FC จะถามว่าตัวนี้วันนี้งวดอะไร
เออ
งวดนี้งวดไหน
เออ
งวดอะไรบอกหน่อยได้ไหมคือมันก็บ่สามารถบอกได้ไหมคะว่ามันเป็นจั่งใด
เออ เออเพราะเราก็ไม่ได้
ใช่
รู้ขนาดนั้นแต่แค่ว่าพูดไปแล้วมันตรง
หนูไม่รู้ ใช่
เอออ่ะทีนี้มาอัปเดตเรื่องบ้านบ้างเป็นไงบ้างบ้านตอนนี้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์หรือยังเอ่ย
ก็ ประมาณ 99% นะคะ
อีก1%ไปไหน
คือว่าจะแบบปลูกสวนแบบ ด้านหน้าไหมคะต้องมีต้นไม้ต้นอะไรอีกก็ต้องหาตังค์ก่อนเพราะว่า
อ่า อ่า
มัน ใช้มูลค่าเยอะอยู่
อืมแล้วเป็นไงบ้างแม่พ่อกับแม่พอเห็นแบบบ้านนี้คือ 99%ไปแล้ว
ก็ ใช่พ่อกับแม่ก็ happy ดีค่ะ
อ่า แล้วเป็นไงแม่เฟอร์นิเจอร์ถูกใจแม่ไหม
ถูกใจค่ะเพราะว่าแม่เป็นคนเลือกเอง
เออแม่เลือกทุกอย่างเข้าบ้านด้วยตัวเองหมดเลย
ใช่
อืมแล้วว่าเราวางแผนว่าจะแบบให้มันเสร็จเนี่ยเราตั้งเป้าไว้อะมันเมื่อไหร่เท่าไหร่
ก็ ปกติหนูตั้งไว้แค่ประมาณ5-6 ล้านใช่ไหมแต่ตอนนี้คือมันตีไปประมาณเกือบ8-9
อืม
ล้านแล้ว
จะ10แล้วเหรอ
จะ 10แล้วค่ะ
เกิดจากอะไรจะ10 แล้ว
คือมันบานปลายไหมคะแบบทำนู่นทำนี่บ้างแบบติดไฟด้านหน้าบ้างติดประตูบ้างประตูอันหน้าบ้านบ้าง
อ่า อืม
มันก็เลยบานปลายทีนี้
อืมแต่ก็คือก็ยังมีสิทธิ์น่าจะไปถึง
ใช่
แต่ก็ภูมิใจกับบ้านหลังนี้เนาะ
ใช่ค่ะภูมิใจ
เออแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างแฟนๆที่ยังแบบติดตามเรา FC
ก็ แฟนๆก็ยังให้การตอบรับอย่างดีอะค่ะก็
อืม
ไปใส่มาใส่กะตามตลอดค่ะ
อ่า และเห็นพ่อโจบอกว่าเราได้ไปเล่นละครด้วย
ใช่
อันนี้เป็นละครอะไรยังไงลูก
เป็นละคร เป็นละครสงครามหมอลำค่ะ ช่อง
อ่า
เป็นช่องวันค่ะ
อ่า อันนี้เรารับบทเป็นอะไรยังไงพอบอกได้ไหมลูก
ก็ มันพูดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> แต่ก็เดี๋ยวยังไงก็จะให้แฟนๆรอติดตามู
แต่ก็อยากให้ ใช่อยากให้ติดตามด แต่ว่ามันมีหลายฉากเนี่ย
อ่า อ่า
มีหลายบทที่หนูเล่นด้วย
อ่า พอเราได้ก้าวเข้ามาสู่วงการละครเป็นยังไงบ้างลูก
ก็มันก็แตกต่างจากการที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตนะคะ เพราะว่า
อืม
มันก็การที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตนั่นก็มี FC ด้านหน้าเวทีแม่นบ่คะที่แบบมาให้กำลังใจ
อืมอืม
แต่อันนี้คือเราไปเล่นละครอย่างนี้มันก็เป็นการท้าทายอีกบทหนึ่งของหนู
อืม
คือ ได้ดึงศักยภาพตัวเองออกมาว่า เออ เราสามารถเล่นละครได้นะ เออไม่ใช่ว่าแต่แบบร้องได้แต่เพลงอย่างนี้
อืม อืมอุ๋งอิงแบ่งเวลายังไงอะลูกเพราะว่าที่ผ่านมาเนาะงานโชว์มันก็ต้องมีแทบจะทุกวันเลยสำหรับสาวน้อยแล้วยังต้องมาถ่ายละครอีก
ก็ นอนนะคะ นอนแล้วก็ คือบำรุงตัวเองแบบ
อืม
กินยาวิตามินบ้างอย่างนี้แบบ ถ้ามันไม่มีเวลานอนจริงๆ คือยังไงเราก็ต้องนอนในรถอยู่แล้วเพราะว่าส่วนมากหนูจะใช้บ้านนี่
อืม
คือบ้านบ้านก็คือรถ รถก็คือบ้านอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เพราะว่าไปไหนมาไหนบางทีอ่ะมันเป็นงานติดต่อกันใช่ไหมหนูก็ต้องแบบพักผ่อนในรถเอาอย่างเงี้ย
อืม อืมแล้วละครอันนี้ถ่ายเสร็จยัง
ละครเหรอคะยังไม่เสร็จค่ะเดือนหน้ายังมีคิวไปถ่ายอีกอยู่
อ่า อ่าคาดว่าแฟนๆจะได้รับชมกันเมื่อไหร่
ก็อันนี้ยังไม่ได้ถามผู้กำกับเลยค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
แต่ว่าหนูว่าน่าจะเร็วๆนี้นะ เพราะว่าเขาก็น่าจะถ่ายกันนานแล้วอะ
อืมอันนี้เราได้เจอแบบว่าดารารุ่นใหญ่หรือว่าศิลปินรุ่นใหญ่ที่มาร่วมเล่นกับเรา
เจอค่ะเจอ
เยอะเลย
มีทั้ง เยอะค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ทั้งพี่เบิ้ลพี่ข้าวทิพย์บ้าง
อ่า
เยอะ <laughs> ก็ดีใจค่ะที่แบบได้ร่วมงานกับพี่ๆเพราะว่าเคยเบิ่งแต่เพิ่นในโทรทัศน์ไหมคะพอมาเจอตัวจริงพี่เขาก็
เป็นยังไงบ้าง
friendly ดี
อืม
แบบบ่ถือโตไหมคะก็คุยกันพูดคุยกันตามประสาแบบคนรู้จักกันอย่างงี้
อ่า อืมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆสำหรับตัวเราด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่มาถามถึงอีกหนึ่งดราม่าที่มันเกิดขึ้นมาเนาะที่ผ่านมากับการประกาศรางวัล
อ๋อ
แล้วมันไม่มีเรา แล้วแฟนๆก็ค่อนข้างที่จะแบบมี feedback กันนิดนึงรู้สึกไงบ้างอะลูก
อือฮึ ก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะเพราะว่า รางวัลน่ะสำหรับหนูนะ
อืม
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
อืม
คือ รางวัลมันก็บ่ได้การันตีความสามารถของหนูไหมคะแบบ
อืมอืม
เราได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลเราก็ยังมีงานของเราอยู่แล้วอะแบบมีคอนเสิร์ตของเขาเสมออยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
คือรางวัลมันก็ไม่ได้การันตีนะว่าเราจะแบบร้องเพลงได้ไหมหรือร้องไม่ได้อย่างงี้
อืม
คือมันก็ได้ได้ก็ได้ได้ก็ดีใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืมแค่มีชื่อถูกเสนอเข้าชิงก็โอเคแล้ว
ใช่ ใช่
แล้ว
ปีที่แล้วน่ะหนูได้แล้วปีนี้ก็ต้องเปลี่ยนคนได้บ้าง
อ่า เออ แล้วเราบอกกับแฟนๆยังไงบ้างเพราะว่าเท่าที่พี่ทราบมาก็เหมือนแฟนๆเราเนาะก็ทุ่มค่อนข้างจะทุ่มโหวตเหมือนกัน
ก็ ใช่ทุ่มทุ่มค่ะแต่ว่าคือ มันก็มีแบบ อาจจะแบบทุ่มกับเราเยอะไปหน่อยอย่างนี้แบบทุ่มเยอะเพื่อแกพวกแบบพ่อพ่อแม่ซีแกก็หวังว่าหนูจะได้ไงปีนี้แต่ว่าคือ
อืมอืมอืม
ก็มันก็ สำหรับหนูนะแบบรางวัลมันก็ไม่ได้อะไรนะ
อืมแล้วเราได้มีการบอก
คือ
FC ยังไงบ้างไหมอะ
หนูก็บอกเขาไปว่า ไม่ต้องเสียใจเพราะว่ายังไงหนูก็ยังอยู่วงสาวน้อยเหมือนเดิม
อืม
ยังสร้างสรรค์ยังหาผลงานอะไรแบบมาเซอร์ไพรส์พ่อพ่อแม่ FC เหมือนเดิมคือหนูไม่ได้ซีเรียสกับแบบพวกรางวัลอย่างนี้
อืม
ว่าขอแค่หนูได้ร้องเพลงแล้วก็ได้แจกความสามารถแบบได้สร้างรอยยิ้มให้ FC อย่างนี้มันก็เป็นความสุขของหนูแล้วอย่างนี้
อืมแล้วอย่างนี้ในโอกาสหน้าถ้าเกิดสมมติว่ามันมีรางวัลอื่นแล้วจะต้องแบบมีชื่อเราเสนอเข้าไปแล้วมันเป็นการแบบเกี่ยวกับการโหวตอีกอย่างเงี้ยอุ๋งอิ๋งจะแบบ บอกแฟนๆยังไงถ้าเกิดแบบแฟนๆเขาไปทุ่มกันอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยลูก
คืออันนี้มันก็แล้วแต่คือแล้วแต่ FC นะคะว่า
อืมอืม
เขาอยากให้หนูได้หรือเปล่าหรือไม่อยากให้ได้หรือว่าอยากได้อยากให้หนูได้รางวัลหรือเปล่าอย่างนี้มันแล้วแต่สิทธิ์ของพ่อพ่อแม่
อืม
FC ค่ะเพราะว่าหนูก็ห้ามไม่ได้เนาะว่าพ่อกับแม่ไม่ต้องโหวตนะอย่างนี้
อืม
คือ มันแล้วแต่ พ่อพ่อแม่ FC ก็แล้วกันนะคะเพราะว่า มันก็พูดไม่ได้เนาะ
เออ โอเค มีอะไรอีกอ่ะเอ้ยเดี๋ยวสุดท้ายน้องฝากหนังหน่อย หมดยังอ่ะอุ๋งอิ๋งสุดท้ายฝากหนังหน่อย17กรกฎาคม
ก็ วันที่ 17 กรกฎาคมเด้อค่ะเด้อภาพยนตร์คายอ้อค่ะทุกโรงภาพยนตร์นะคะ